สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป สี่ ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะพาพวกเรามาทำแบบฝึกหัด สิบจุดสี่ หน้า เก้าสิบสอง และ เก้าสิบสาม นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการ ใช้ข้อมูลจากตารางที่เขาให้มา มาตอบคำถามนะคะ ซึ่งในแบบฝึกหัดนี้ข้อมูลในตารางจะให้มาไม่ครบนะคะ แต่เราจะใช้ข้อมูลที่มีเพื่อเชื่อมนะคะ เชื่อมโยงให้ได้ ข้อมูลที่เหลือในตารางนะคะ ตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นเรื่องของจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแห่งหนึ่ง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ก็จะมีเป็นแบ่งเป็นเพศชาย เพศหญิงแล้วก็รวมนะคะ วันจันทร์จนถึงวันศุกร์แล้วก็รวมตรงนี้ด้วย คอลัมน์นี้เป็นเพศชาย ซึ่งวันพฤหัสบดี หายไปนะคะ แล้วก็ช่องรวมหายไปนะคะ เราก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเติม การที่เราจะเติมช่องไหนได้ เราก็จะต้องดูว่าช่องไหนที่ข้อมูลขาดหายไปน้อยที่สุดนะคะ ตัวอย่างเช่น อันนี้ เรามาดูเป็นวันเลยก็ได้นะคะ วันจันทร์เนี่ยหายไปสองช่องยังไม่ต้องเติมอะไรนะคะ เรามาดูของวันพุธก่อน ส่วนวันอังคารนั้นให้มาครบก็ข้ามไปเลย เรามาดูวันพุธนะคะ วันพุธมีเพศชายนะคะ ที่เป็นผู้ป่วยเพศชายอยู่ สี่สิบห้า คน หญิงไม่รู้แล้วก็รวม หนึ่งร้อยห้า อันนี้เราสามารถหาผู้ป่วยหญิงได้จากการเอาผู้ป่วยรวมในวันพุธลบออกด้วยผู้ป่วยเพศชายในวันพุธนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้า ลบออก สี่สิบห้า ก็จะเหลือ หกสิบ นะคะ วิธีการลบ เอา ห้า ลบออก ห้า เหลือ ศูนย์ สิบ ลบออก สี่ ก็เหลือ หก นะคะ เป็น หกสิบ ผู้ป่วยเพศหญิงวันพุธ จากนั้นค่ะ วันพฤหัสบดี เพศชายไม่รู้นะคะ รู้จำนวนผู้ป่วยเพศหญิง สามสิบแปด คน ผู้ป่วยรวม เก้าสิบสอง คน เพราะฉะนั้นวันพุธเพศชายก็จะเป็น เก้าสิบสอง ลบออก สามสิบแปด นะคะ เก้าสิบสอง ลบออก สามสิบแปด สอง ลบออก แปด ไม่ได้ จะต้องยืมนะคะ ยืมนี้มา อันนี้จะได้เป็น สิบสอง อันนี้ถูกเขายืมจะเหลือ แปด สิบสอง ลบออก แปด ก็เหลือ สี่ แปด ลบออก สาม เหลือ ห้า เพราะฉะนั้นชายในวันพฤหัสคือ ห้าสิบสี่ นะคะ รวมตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ ผู้ป่วยชายมีกี่คน เจ็ด บวกกับ หนึ่ง ได้ แปด แปด บวก ห้า เป็น สิบสาม สิบสาม บวก สี่ ได้ สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวก ห้า เป็น ยี่สิบสอง ใส่ สอง ทด สอง บน หก สอง บวกกับ หก ได้ แปด แปด บวก หก เป็น สิบสี่ สิบสี่ บวก สี่ เป็น สิบแปด สิบแปด บวก ห้า ได้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม บวก สี่ เป็น ยี่สิบเจ็ด นะคะ ใส่ ยี่สิบเจ็ด หน้าเลข สอง เพราะฉะนั้นรวมเพศชายก็จะได้ สองร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะคะ ต่อไปหญิงค่ะ ตอนนี้เรารู้วันอังคารพุธพฤหัส นะคะ อังคารพุธพฤหัสศุกร์ สี่วันเรารู้เพศหญิงแล้วก็รู้รวม เพราะฉะนั้นจะหาวันจันทร์ได้จากการนำสี่วันนี้บวกกันก่อนนะคะ แล้วเอารวมห้าวันเป็นตัวตั้งลบก็จะได้วันจันทร์นะคะว่าเป็นหญิงกี่คนเนาะ เอารวมสี่วันก่อน สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกแปดต่อเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหกนะคะ ครูฝ้ายจะขอใส่ทางนี้นะที่ว่างอยู่ ใส่หก ทดหนึ่งบนสี่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสอง เป็นสิบหก แบบนี้ แสดงว่าสี่วันเนี่ยผู้ป่วยหญิงรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกคน ซึ่งรวมห้าวันเป็นห้าร้อย อ่ะ ขออภัยค่ะ สองร้อยห้าสิบเก้าคน เพราะฉะนั้นอยากรู้ผู้ป่วยหญิงในวันจันทร์ต้องเอาตัวมากเป็นตัวตั้งนะคะ สองร้อยห้าสิบเก้า เป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วยผู้ป่วยหญิงสี่วัน ก็จะได้ผู้ป่วยหญิงในวันจันทร์นะคะ เก้าลบออกหกเหลือ สาม ห้าลบออกหกไม่ได้ ต้องยืมเขา ห้าก็จะกลายเป็นสิบห้า สองให้เขายืมไปแล้วนะคะ ตัวเองเหลือหนึ่ง สิบห้าลบออกหกเหลือเก้า หนึ่งลบออกหนึ่งก็เหลือศูนย์ เราก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ได้เก้าสิบสาม แสดงว่าผู้ป่วยหญิงในวันจันทร์คือ เก้าสิบสาม คน เราก็จะหาผู้ป่วยรวมวันจันทร์ได้นะคะ ชายกับหญิงบวกกัน เจ็ดบวกกับสามได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก เพราะฉะนั้นผู้ป่วยรวมในวันจันทร์คือ หนึ่งร้อยหกสิบ คน เราก็จะหาผู้ป่วยรวมทั้งหมดได้นะคะ เราสามารถเอาผู้ป่วยรวมของทุกวันบวกกันก็ได้ แต่มันก็จะต้องบวกตั้งห้าตัว แต่ถ้าเราใช้ผู้ป่วยรวมชายบวกรวมหญิงก็จะได้รวมทั้งหมด อันนี้คือบวกแค่สองตัวก็ได้นะคะ จะได้ค่าเท่ากัน สองบวกกับเก้าได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่งบนเจ็ดเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม ใส่สาม ทดหนึ่งบนสอง หนึ่งบวกกับสองได้สาม สามบวกกับสองเป็นห้า เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดก็จะมีผู้ป่วยอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบเอ็ด คนนะคะ เรียบร้อยแล้วข้อมูลในตารางเราครบละ แล้วเราก็มาตอบคำถามค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ วันพุธมีผู้ป่วยหญิงที่เข้ารับการรักษากี่คนวันพุธคะ ผู้ป่วยหญิงที่เข้ารับการรักษา หกสิบ คน เติมไปเลยว่า หกสิบ ผู้ป่วยชายที่เข้ารับการรักษาในสัปดาห์นี้มีกี่คน ดูที่รวมของผู้ป่วยชายนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน เติมไปเลย ข้อที่สามนะคะ วันจันทร์มีผู้ป่วยทั้งหมดที่เข้ารับการรักษากี่คนคะวันจันทร์ หนึ่งร้อยหกสิบ คนเนี่ยเรารวมไว้แล้วใส่ไปเลย ข้อที่สี่ค่ะ ตลอดทั้งสัปดาห์มีผู้ป่วยทั้งหมดที่เข้ารับการรักษากี่คนคะ ตลอดทั้งสัปดาห์นี่นะคะ รวมทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบเอ็ด คน ต่อในข้อที่ห้านะคะ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ผู้ป่วยจุดๆเข้ารับการรักษามากกว่าผู้ป่วยจุดๆต้องเติมว่าเป็นผู้ป่วยชายหรือหญิงนะคะจำนวนกี่คน ผู้ป่วย ชายหรือหญิงที่มากกว่ากัน ผู้ป่วยชายใช่ไหมคะก็เติมคำว่าชายลงไปเลยผู้ป่วยชายนะคะมากกว่าผู้ป่วยหญิง ชายมากกว่าหญิงอยู่กี่คนเอาสองร้อยเจ็ดสิบสองเป็นตัวตั้งนะคะมากเป็นตัวตั้งแล้วก็ลบด้วยสองร้อยห้าสิบเก้าค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบสองอ่ะแล้วถ้าคิดเลขในใจไม่ได้ก็ต้องตั้งนะคะตั้งลบเลย สองลบออกเก้าไม่ได้ต้องยืมเจ็ดนะคะ มาตัวเองก็จะกลายเป็นสิบสอง เจ็ดถูกเขายืมไปแล้วตัวเองเหลือหก สิบสองลบออกเก้าเหลือสาม หกลบออกห้าเหลือหนึ่ง สองลบออกสองเหลือศูนย์ไม่ต้องเขียนเพราะฉะนั้น ผู้ป่วยชายมากกว่าผู้ป่วยหญิงอยู่สิบสามคนนะคะเติมลงไปเลยแบบนี้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะสำหรับหน้าเก้าสิบสองเดี๋ยวเรามาต่อกันในหน้าเก้าสิบสามเลยนะคะ คล้ายๆกันเลยค่ะก็จะมีข้อมูลที่ขาดหายไปนะคะในตารางแต่ว่าข้อนี้ก็จะมีจำนวนวันเพิ่มเข้ามาเป็นเจ็ดวันนะคะวันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็แบ่งเป็น เด็กกับผู้ใหญ่นะคะเป็นเรื่องของ จำนวนผู้เข้าชมสวนสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ เรามาดูช่องที่เราสามารถเติมได้ก่อนก็คือวันอังคารผู้ใหญ่นะคะโดยที่เขาให้วันอังคารรวมและวันอังคารที่เป็นเด็กมาดังนั้นเราจะหาเฉพาะผู้ใหญ่ได้จากการนำ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่เป็นรวมมาลบด้วยจำนวนเด็กนะคะเอา สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นตัวตั้งเดี๋ยวขอพื้นที่เล็กๆนี้ในการเขียนนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นตัวตั้งแล้วลบด้วย สองร้อยสี่ เจ็ดลบออกสี่เหลือสาม เก้าลบออกศูนย์เหลือเก้า สี่ลบออกสองก็เหลือสองเพราะฉะนั้น วันอังคารที่เป็นผู้ใหญ่ก็เข้าชมอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบสามคนนะคะแบบนี้นะ ต่อมาค่ะวันพุธเรายังเติมไม่ได้เพราะว่ามันขาดไปสองช่องเราก็เอาไว้ก่อนข้ามไปก่อนแล้วก็มาดูวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสบดีบอกเป็นจำนวนเด็กมาผู้เข้าชมเด็กสองร้อยยี่สิบหกคนผู้เข้าชมผู้ใหญ่สามร้อยเป็นที่เป็นผู้ใหญ่นะคะสามร้อยสี่สิบเอ็ดคนหารวมได้จากการจับบวกกันเลยค่ะหกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะสองบวกกับสี่ได้หก สองบวกกับสามได้ห้าเพราะฉะนั้น รวมในวันพฤหัสบดีจะมีผู้เข้าชมอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบเจ็ดคนนะคะแบบนี้เนาะ จากนั้นค่ะช่องไหนที่เราจะเติมได้อีกบ้างก็คือช่องรวมผู้ใหญ่นะคะของเจ็ดวัน ผู้ใหญ่ที่รวมทั้งหมดเจ็ดวันเราก็จัดการเอาผู้ใหญ่ทั้งเจ็ดวันเนี่ยนะคะจำนวนเนี่ยบวกกันให้หมดแล้วเอามาใส่ในช่องนี้ที่ครูฝ้ายชี้นะคะะมาช่วยกันบวกเลยค่ะบวกจากหลักหน่วยก่อนนะ ศูนย์บวกกับห้าได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกกับสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้า เป็น ยี่สิบสามใส่สามทดสองบนห้า แบบนี้นะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าเป็นสามสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสามบนเลขสามนี้ตัวแรกนะคะ สามบวกกับสามได้หก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกกับสามเป็นยี่สิบสองนะคะใส่ยี่สิบสองข้างหน้านี้เลยเพราะฉะนั้นรวมจำนวนผู้เข้าชมที่เป็นผู้ใหญ่ของเจ็ดวันนี้ ก็คือ สองพันสองร้อยสิบสาม คนนะคะเราก็จะหาจำนวนรวมทั้งหมดทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้จากการเอา สองพันสองร้อยสี่ บวกกับ สองพันสองร้อยสิบสาม นะคะบวกกันเลย สี่บวกสามได้เจ็ด ศูนย์บวกกับหนึ่งได้หนึ่ง สองบวกกับสองได้สี่ สองบวกกับสองก็ได้สี่นะคะก็จะเป็น สี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด คนแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะช่องที่เราเหลืออยู่ก็คือวันพุธที่เป็นเด็กกับวันพุธรวมนะคะเราสาสามารถหาวันพุธ ที่เป็นเด็กได้นะคะจากการนำ จำนวนเด็กของวันอื่นหกวันเนี่ย บวกกันให้เรียบร้อยแล้วเอารวมเจ็ดวันเป็นตัวตั้งลบนะคะอ่ะอันนี้บวกกันก่อนเจ็ดบวกศูนย์ได้ศูนย์อ่ะเจ็ดบวกเจ็ดขออภัยค่ะเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะคะแล้วก็เอาบวกกับสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดบวกกับศูนย์ก็ได้สิบแปดครูฝ้ายจะขอใส่แปดนะคะแล้วทดหนึ่งบนนี้เป็นสอง สองบวกกับสองเป็นสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่และบวกกับสองได้หก หกบวกศูนย์ได้หกนะคะ แล้วก็มาหกมาบวกกับแปดเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง บนสี่ สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามก็เป็นสิบเจ็ดแบบนี้อันนี้คือรวมหกวันนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คนแล้วเราอยากรู้เฉพาะวันพุธเราก็จะต้องเอาผลรวมของทั้งเจ็ดวันเนี้ย สองพันสองร้อยสี่ เป็นตัวตั้งแล้วลบด้วย ห หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะคะ สี่ลบออกแปดไม่ได้ต้องยืมเขาตัวเองได้สิบสี่ ศูนย์เนี่ยถูกเขายืมไปยังไม่ได้อีกต้องยืมเขามาต่อเป็นตัวเองเป็นสิบแล้วให้เขายืมตัวเองเหลือเก้านะคะ สองถูกเขายืมไปแล้วเหลือหนึ่งไม่ได้จะลบไม่ได้ต้องยืมเข้ามานี่หนึ่งอันนี้ใส่มาแบบนี้นะคะ สิบสี่ลบออกแปดเหลือหก เก้าลบออกสี่เหลือห้า สิบเอ็ดลบออกเจ็ดเหลือสี่ หนึ่งลบออกหนึ่งเหลือศูนย์ไม่ต้องเขียนนะคะก็ได้สี่ร้อยห้าสิบหกคนในวันพุธที่เป็นเด็กนะคะ สี่ร้อยห้าสิบหก พอเราได้วันพุธที่เป็นเด็กแล้วเราก็จะได้วันพุธรวมนะคะเอามารวมกับผู้ใหญ่เลย หกบวกกับสองได้แปด ห้าบวกกับสามได้แปดแล้วก็สี่บวกกับสองเป็นหก หกร้อยแปดสิบแปดคนนะคะแล้วตอบคำถามค่ะ ข้อที่หนึ่งวันอังคารมีผู้ใหญ่เข้าชมกี่คนคะ สองร้อย เก้าสิบสามคน วันอ่ะในวันพุธมีเด็กเข้าชมกี่คนวันพุธเด็กสี่ร้อยห้าสิบหกคน สัปดาห์นี้มีผู้ใหญ่เข้าชมกี่คน สองพันสองร้อยสิบสาม คนใส่ลงไปเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะสัปดาห์นี้มีผู้เข้าชมทั้งหมดกี่คน ทั้งหมดก็คือ สี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด คนนะคะ สี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด คน และเก็บค่าเข้าชมได้เท่าไหร่กี่บาทอ่ะเราก็จะต้องแยกคิด บัตรเด็กและบัตรผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าราคาไม่เท่ากันบัตรเด็กเนี่ยสี่สิบบาทแล้วก็ผู้ใหญ่คนละแปดสิบบาทนะคะให้จับจำนวนเด็กคูณบัตรเด็ก อันนี้เนาะ สองพันสองร้อยสี่ คูณกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็บัตรผู้ใหญ่เนี่ยเอาคูณ สองพันสองร้อยสิบสาม นะคะอ่ะคิดของราคาของบัตรเด็กก่อนครูฝ้ายย่อเป็นตัวดอเด็กนะคะ จะเอาสี่สิบไปคูณครูฝ้ายขอเติมศูนย์แล้วเอาสี่ไปคูณสี่ สี่ สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์บวกตัวทดหนึ่งได้หนึ่ง สี่ สองเป็นแปด สี่ สองเป็นแปดแบบนี้นี่คือบัตรเด็กได้เงินทั้งหมด แปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะคะบัตรผู้ใหญ่ค่ะบัตรผู้ใหญ่ บัตรผู้ใหญ่บัตรละแปดสิบบาทนะคะคนละแปดสิบบาทเข้าชม สองพันสองร้อยสิบสาม คนนะคะครูฝ้ายจะเอาแปดไปคูณ สองพันสองร้อยสิบสาม แล้วเติมศูนย์ แปด สาม ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง แปด หนึ่ง แปด บวกตัวทดสองเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แปด สอง สิบหก บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่ง แปด สอง สิบหก บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดใส่สิบเจ็ดข้างหน้าอ่ะ ได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ บาทซึ่งเราจะหารวมทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะก็บวกกันลงมาเลยได้ศูนย์ได้ศูนย์นี่ได้สองนี่ได้สิบห้าเนาะ สิบห้าอันนี้ก็ได้สิบห้านี่ได้สองโอเค ได้เงินรวมอยู่ที่ สองแสน อันนี้ก็เป็นสิบหกสิใช่ไหมคะสิบหกนะลดหนึ่งอ่าสิบหก สองแสนหกหมื่นห้า ห้าพันสองร้อย บาทนะคะ สองแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อย บาท นี่คือรายได้ที่ได้ใน หนึ่ง สัปดาห์ทั้งเด็กและผู้ใหญ่รวมกันนะคะ ต่อมาค่ะ คำถามข้อที่ห้าถามว่า ค่าเข้าชมที่เก็บได้ในวันเสาร์กับวันอาทิตย์ต่างกันกี่บาท อ่ะ วันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เราก็จะต้องคิด แยกนะคะ แบบเด็กกับผู้ใหญ่คิดในราคา เด็กก็คิดในราคาเด็ก ผู้ใหญ่คิดในราคาผู้ใหญ่นะคะ เราจะไม่สามารถเอาผลรวมวันเสาร์กับวันอาทิตย์มาเทียบกัน ได้เลยในทันทีนะคะ เราจะต้องแยกคิด ซึ่งวันเสาร์นะคะครูฝ้ายขอพื้นที่เล็กๆนี้เขียนของวันเสาร์ วันเสาร์ที่เป็นเด็กนั้น สามร้อยแปดสิบ คนคูณกับ สี่สิบ บาท คนละ สี่สิบ บาทนะคะ ที่เป็นเด็กนะคะ ย่อดอเด็กนะ สามร้อยแปดสิบ คูณ สี่สิบ เข้าไปจะได้เท่ากับเท่าไหร่ ตั้งคูณเลยค่ะ ศูนย์ สองตัวครูฝ้ายใส่ไว้ เดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึงจะได้มี พื้นที่ว่างในการเขียนเลขนะคะ สามร้อย แปดสิบ คูณ สี่สิบ นะคะ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบ คน คนละ สี่สิบ บาท ขอเติมศูนย์ไว้สองตัวนี้ก่อน เอาไปใช้ แล้วก็สี่มาคูณกับ สามสิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง ใส่สอง ทด สาม สี่ สี่ สาม สิบสอง บวกตัวทดสามเป็น สิบห้า อ่า ได้ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย นี่คือบัตรเด็ก ต่อไปบัตรผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ในวันเสาร์คือ สามร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็คูณ แปดสิบ เข้าไปนะคะ ขอเติมศูนย์ก่อนเลย เอา แปด ไปคูณ สามร้อยห้าสิบเก้า แปด เก้า เจ็ดสิบสอง ใส่สอง ทดเจ็ด นะคะ แปด ห้า สี่สิบ บวกตัวทดเจ็ด เป็น สี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ด ทดสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ บวกตัวทดสี่ เป็น ยี่สิบแปด นะคะ เพราะฉะนั้น อ่า ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รวมของวันเสาร์เลย ก็เป็นเงินอยู่ที่ อ่า รวมวันเสาร์ ศูนย์ สอง อันนี้ เก้า นะคะ สิบสาม สี่ อ่ะ วันเสาร์จะได้เงินรวม สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ต่อมาค่ะ ลองมาคิดของวันอาทิตย์ทางนี้แล้วกันนะคะ วันอาทิตย์ออ่าง ครูฝ้ายย่อเป็นออ่างนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่เป็นเด็กนั้น มีอยู่ สี่ร้อยสิบเจ็ด คน คนละ สี่สิบ บาท แบบนี้นะคะ จะได้เท่ากับ ขอเติมศูนย์ก่อน แล้วเอา สี่ ไปคูณ สี่ร้อยสิบเจ็ด นะคะ สี่คูณเจ็ด เป็น ยี่สิบแปด ใส่ แปด ทดสอง สี่ หนึ่ง สี่ บวกตัวทดสอง เป็น หก สี่ สี่ สิบหก อ่า ใส่แบบนี้ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ นี่คือเด็กนะคะ ต่อมาค่ะ ผู้ใหญ่ บัตรผู้ใหญ่มีอยู่มีผู้ใหญ่เข้าชมในวันอาทิตย์จำนวนสามร้อยห้าสิบคน บัตรละแปดสิบบาทนะคะคนละแปดสิบบาทเติมศูนย์สองตัว เอาแปดไปคูณสามสิบห้านะคะ แปด ห้า สี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่บวกตัวทดสี่เป็นยี่สิบแปด จากนั้นก็จับบวกกันนะคะของราคาเด็กกับผู้ใหญ่รวมกันเลยนะคะบวกกันก็จะได้เท่ากับ ศูนย์อันนี้แปดนี่หก สิบสี่แล้วก็นี่สี่อ่าก็จะได้เป็น สี่หมื่น นี่คือวันอาทิตย์นะคะ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ วันเสาร์ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ ถามว่าต่างกันเท่าไหร่ต่างกันต้องทำยังไงคะเอาตัวมากมาเป็นตัวตั้งลบด้วยตัวน้อยก็คือเอา วันอาทิตย์นะคะ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ เนี่ยลบด้วย สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะลบกันเลยค่ะศูนย์ อันนี้แปดลบออกสองเหลือหก หกลบออกเก้าไม่ได้ต้องยืมเขายืมมาเป็นสิบหก สี่ถูกยืมไปเหลือสาม สิบหกลบออกเก้าก็เหลือเจ็ด สามลบออกสามเหลือศูนย์ สี่ลบออกสี่เหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเจ็ดร้อยหกสิบนะคะเจ็ดร้อยหกสิบเรียบร้อยแล้วนะสำหรับแบบฝึกหัด สิบจุดสี่ ในคลิปถัดไปรอติดตามชมการสอนแบบฝึกหัด สิบจุดห้า นะคะ สวัสดีค่ะ